สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋ง เป็นจังไดครับพี่น้อง หลังจากที่เพลงเอิ้นฮักนางเอกน้อยของน้องอุ๋งอิ๋ง ปล่อยออกไปตั้งแต่เก้าโมงเนาะพี่น้อง ตอนนี้ผ่านไปเจ็ดชั่วโมงแล้วนะครับ หนึ่งมาแรงเรียบร้อยครับพี่น้อง ดีใจนำนะครับ กับบอสโจนะครับเมื่อนี้เพิ่นโพสต์เฟซบุ๊กอยู่หมดมือนะครับ เพิ่นดีใจหลายนะครับ ที่เพลงของลูกสาวเพิ่นศูนย์หน้าของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ติดหนึ่งมาแรงเรียบร้อยนะครับ บ่แม่นแต่บอสโจที่เราดีใจนะครับน้องอุ๋งอิ๋งและทุกๆคนนะครับ ดีใจเบิดเลยนะครับ ที่เพลงเอิ้นฮักนางเอกน้อย ติดหนึ่งมาแรง ผมว่าเร็วที่สุดนะครับ ก็ไต่เต้าอันดับขึ้นมาจากสิบห้าแล้วขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้หนึ่งมาแรงเรียบร้อยแล้วก็เร็วที่สุดนะครับบ่ทันข้ามคืน ติดหนึ่งมาแรงเรียบร้อย และตัวผมเองคิดว่าหนึ่งวันหนึ่งล้านวิวบ่ไกลเกินไปนะครับเหลืออีก หลายชั่วโมงนะครับพี่น้อง บ่แน่นาที่สองล้านวิวนะครับ ยืนหนึ่งอีหลีนะครับพี่น้องน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงศูนย์หน้าตัวจริงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ และเพลงนี้ของน้องอุ๋งอิ๋งผมคิดว่าน่าสิมีสถิติอีหยังออกมาอีกหลายอย่างนะครับบ่ว่าสิเป็นติดหนึ่งมาแรงเร็วที่สุดนะครับ YouTube ในประเทศไทยมีหน่อยที่พี่น้อง มีเป็นหมื่นเป็นแสนช่อง แล้วติดหนึ่งมาแรงเร็วที่สุดนะครับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงไปซอยกันดันซอยกันแช่นะครับ